หรือในกรณีที่เราบอกว่าโอเค ชอบภาพที่ สอง แต่อยากได้เป็นแบบอีก สี่ เวอร์ชันไปคลิกที่ตรงนี้ครับอ่าเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะมี pop up ขึ้นมาว่าเอ้ยสี่เวอร์ชันนี้คุณต้องการระบุรายละเอียด detail อย่างอื่นลงไปอีกไหม นะครับ เราก็บอกว่า dogs เพิ่ม คำสั่งลงไปอีกได้ด้วยนะครับ เวลาเรา generate ภาพเวอร์ชันใหม่ที่เราต้องการ เพราะเนี่ยครับพอเราสั่งไม่เคลียร์ไม่เห็นมีรูปหมาอยู่ในเฟรมไม่มีอ๋อเอ้ยไม่มีไม่โอเค เราบอกอ่า refresh สั่งใหม่ a cat and dog นะครับ sitting beside dog การเลือกใช้ prompt นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ เนี่ยครับได้ละ นะครับ เพิ่มคำสั่งแค่ทำให้ เอ ไอ เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น ก็ได้รูปที่เราต้องการ คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะใช้ prompt อะไรนะครับ เรานึกไม่ออกเราไปดู ตัวอย่างนะครับ เราคลิกนะครับเราคลิกไปที่ไปที่ล็อกอินเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ Account เราเนี่ยล็อกอินเข้าไปผ่านทาง Midjourney หรือเวลาเราสร้างภาพขยายใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับ เว็บเนี่ย นะครับเราคลิกตรงนี้ได้เลย นี่ก็เป็นทางลัด เรากลับมาที่ Home อย่างเงี้ยนี่เป็นภาพของเราถูกต้องไหมครับ คราวนี้เราอยากไป explore ดูคนอื่นเขาดูของคนอื่นเขา นะครับ เราไปที่ตรงนี้ครับ explore เราก็จะเห็นภาพตัวอย่าง นะครับของคนอื่นเขา สมมุติว่าเราชอบ ภาพเดี๋ยวนะ เราสามารถ search ได้แบบนี้ได้ด้วยนะ เป็น news hot แล้วก็ นะครับ top แล้วกันนะผมลอง top ภาพ top top อ่า อ่ะ ลองดูนะครับภาพภาพนี้นะ สังเกตเราคลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปเสร็จนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า เวลาเรา subscription plan เนี่ยมันจะมีบอกนะครับ ถ้าเป็นแบบ standard แบบ basic เนี่ยจะมีเงื่อนไขอะไรได้บ้างนะครับ ที่เราเห็นคราวนี้ เราต้องไปอ่านคำอ่านดูดีๆนะครับว่าถ้าเราจ่ายแพงขึ้นเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นการซ่อน prompt ไม่ให้คนอื่นเข้ามาดู แต่ถ้าเราจ่ายแบบ basic เนี่ยหรือจ่ายแบบ standard เนี่ยเท่าที่ผม ผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านดูดีๆนะครับว่าตั้งแต่เขาเปลี่ยนกฎใหม่เนี่ยเขามีปรับอะไรนะแต่ถ้าเป็นตอนนั้นอ่ะอย่าง Account ผมเนี่ย ทุกครั้งที่ผมสร้างภาพเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเข้ามาดู prompt ที่ผมใช้ในการสั่งเพื่อจะ generate ภาพตัวนี้ได้นะเพราะนั้นถ้าใครต้องการที่จะแบบไม่อยากให้ใครมาลอกเลียนแบบ เนื่องจากว่าเราสามารถใช้ tools นี้ในลอกเลียนแบบภาพได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ซ่อน prompt นะครับเพราะนั้นความกังวลว่าเราจะเอาไปขายที่มันเป็นภาพที่เป็น unique เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราเนี่ย นะครับก็ หายไป เพราะนั้นบางคนยอมจ่ายที่สูงขึ้นเพื่อจะซ่อนคำสั่ง prompt ของตัวเอง นะและที่สำคัญคือมันมีธุรกิจการสร้างหารายได้เกิดใหม่คือว่าการขาย prompt ครับเพราะนั้นหลายๆ คนก็จะซีเรียสก็จะต้องยอมจ่ายแพงขึ้นนะครับอันนี้เป็นลูกเล่นที่เขาอันนี้แหละครับคือ prompt เขามาดูเสร็จปุ๊บอันนี้คือ prompt ของเขา ถ้าเราอยากได้นะครับ ครับอันนี้คือ save นะครับ save prompt นะครับปึ๊บ save prompt กับภาพ แต่ถ้าเราอยากได้ไม่ไม่ไม่ต้องยากเลยครับ copy เอาเลยครับ เอาแบบนี้เลย ชา ก็เลือกคัดลอก กลับมาที่ Discord ของเรา มาลองสั่งดูครับ อาจจะได้ภาพเหมือนเขาไหม วางไว้เลยครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน prompt ของเขาได้นะครับ เราปรับเปลี่ยนคำสั่งได้นะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้เขาบอก สิบแปด ใช่ไหม ผมเอา ยี่สิบสี่แล้ว Own Spanish Goddess อ่ะ อย่างอื่นก็เหมือนเขาไปก่อนแล้วกัน ปรับแค่อายุอืมรู้สึกว่า บอก best response มีบางอย่างที่ฟังก์ชันผมกับเขาจะไม่เหมือนกัน ลองดูหน่อย resubmit อีกครั้งหนึ่งก็ไม่น่าผิด อาจจะเกิดจากที่เซิร์ฟเวอร์ของเขาเองนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีแจ้งว่ามันมีผิดพลาดอะไร แค่มันบอกว่าอาจจะ traffic นะ ถ้าถ้าผมเข้าใจนะ traffic คนใช้งานถ้าเยอะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ มาละ นี่คือรายละเอียดนะครับ อยากจะหาข้อมูลตัวนี้เหล่านี้เพิ่มเติมได้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Midjourney นะครับ ก็จะบอกมีคู่มือในการ ในการสั่งการ prompt หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าผมสั่งเหมือนเขาเลยเนี่ย ภาพที่ได้จะเหมือนเขาไหม นะครับ อันนี้ภาพคล้ายคลึงกันหรือเปล่า ก็มีบางส่วนมีมีบางจุดที่ใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียว ถ้าบอกว่าถ้าเราสั่งไปตรงๆ แบบ ถ้าเราสั่งไปตรงๆ ก็เหมือนเขาเลยนะครับ Imagine เอาเหมือนเขาทุกอย่างเลยนะครับ สั่ง มันจะได้ภาพที่เหมือนกันไหมนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบ สงสัย นี่ภาพของต้นฉบับของเขานะครับ มาดูเทียบกันกับภาพของเรา ว่าจะเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ เป็นไปได้ยากมากที่จะเหมือน นะครับ แต่แค่คล้ายคลึง เพราะอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นการสร้างจากจินตนาการของ เอ ไอ นะครับ ผ่านทางคำสั่ง prompt ของเรา ก็ก็แค่จะมีdetail บางอย่างที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นกว่าจะได้รูปบางรูปออกมาเนี่ย ต่อให้เรา copy คำสั่ง prompt ของเขาเนี่ย เขาอาจจะ refresh หลายรอบนะครับ refresh แต่ละรอบมันก็อาจจะได้ให้ข้อมูล generate ออกมาที่แตกต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้แต่detail หลาย ๆ อย่างจะใกล้เคียงนะครับ คิ้ว ปากเนี้ยใกล้เคียงครับ back แต่ background การโพสท่าอะไรต่างๆ บางอย่างมันก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นะ โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็น่าจะพอได้ไอเดียแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถัดไปนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือว่าผมเอาไปทำอะไร ได้เอาไปสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับก็จะมีตัวเว็บไซต์นะครับหารายได้ ตัวนี้ครับเว็บไซต์นี้เราสามารถเอางานดิจิตอลของเรานะครับ Etsy นะครับเข้าไปวางขายนะครับได้นะครับจริงๆนี้มันขายได้หลายอย่างนะครับจริงๆแต่ว่าเขาอนุญาตให้เราขายพวกผลงานดิจิตอลได้ด้วยนี่ก็สามารถเอาไปขายได้ที่นี่เพราะว่าบางคนเขาก็เอาภาพของเราเนี่ยเราก็ไปสั่งนะครับ generate ภาพของเราออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปปรับความละเอียดของภาพนิดนึงนะครับมีโปรแกรมปรับความละเอียดภาพให้มันมีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็ นะครับเอาไปใส่เหมือนว่าสั่งเป็นไฟล์ดิจิตอลส่งไปบอกว่าเพื่อสร้างเป็นกรอบรูป นะครับกรอบรูปเพื่อประดับตกแต่งบ้าน นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะส่งไปให้เขานะครับเก็บไว้เป็นไฟล์ต้นฉบับแล้วมีลูกค้ามาสั่งที่นี่เขาก็จะเป็นคนจัดการส่งไฟล์ดิจิตอลของเราเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ไปปริ้นเพื่อที่จะเข้ากรอบแล้วก็วางประดับตกแต่ง นะครับได้ก็เป็นนะครับก็ภาพหลายๆภาพก็มาจาก Midjourney เยอะแยะเนี่ยเนี่ยครับอย่างเงี้ย ก็อาจจะสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปปรับใน Canva นะครับเพื่อทำให้เขาเห็น mock up ภาพ หรือแม้กระทั่งขายภาพเพื่อไปปริ้นเป็นเสื้อ เนี่ยก็เป็นช่องทางหารายได้อ่ะ นะครับหรืออย่างเช่น Amazon นะครับตอนนี้ผมก็ขายนะครับผมขายเป็นสมุด นะครับ coloring book นะครับตอนนี้เราพยายามที่จะลองใช้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลนะครับในการสร้างรายได้ ในขณะที่เราหลับให้ทำให้เป็นรูปแบบของ passive income ก็เป็นสมุดระบายสีสร้างจากพวก เอาภาพที่ generate นะครับที่เราสร้างขึ้นจากคำสั่ง prompt ใน Midjourney นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไปทำนะส่วนรายละเอียดผมคงไม่ลง detail นะครับก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับ ลองดูครับเขาขายไปแล้วสอง สองหมื่นกว่ากว่าเล่มนะครับขาย สี่จุดเก้าเก้า ผมคำนวณให้ดูสามล้านกว่าครับ เนี่ยลงทุนทำแค่นี้ครับมีกี่หน้าเนี่ย นะครับเท่าที่ผมดูนี้น่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ หน้านะครับอยากรู้ก็เข้าไปดูแล้วก็ประมาณนี้นะครับพอพอพอได้เป็นไอเดียนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางในการหารายได้เสริมแพลนอาจจะต้องมานั่งดูว่า เขามี private ในการซ่อนพร้อมไหมลองไปลองไปไล่ดูนะครับอาจจะต้องลองดูเงื่อนไขดีๆ ถัดมานะครับก็จะเป็น ตัวที่ทางเลือกที่นอกเหนือจากตัว Midjourney นะครับ ที่เราพูดกันไป นะครับก็คือ Prompt Hunt ในเมื่อ Midjourney เขาขึ้นราคาสิ่งที่เรายังไม่มาเลย นะสิ่งที่เราอาจจะต้องหาทางเลือกใหม่นะครับแล้วมันค่อนข้างง่าย นะครับผมว่านะครับ Prompt Hunt ตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ นะครับตัวนี้เลยสร้างได้เหมือนกันครับสร้างได้เหมือนกัน ล็อกอินสมัครแล้วก็ใช้งาน เท่าที่ผมลองใช้งานใช้งานง่ายกว่าครับ มีมี template ให้เราเราก็สั่ง ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อันนี้ก็ไปลองเป็นทางเลือกนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับ ก็หลากหลายมากนะครับ มีตัวอย่างพร้อมค่อนข้างได้รับความนิยม มี template ให้เราเลือกนะครับก็ไปลองสมัครใช้งานดูนะครับ ใช้งานไม่ยากครับ ผมก็สมัครทดลองใช้แล้วแต่ยังไม่ได้ลองแบบสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเสียรายเดือน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคงมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกนะครับ มี Leonardo นะครับ ผมก็สมัครกำลังทดลองเล่นดู สมัครง่ายครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คล้ายๆกับ Midjourney ตัวนี้อาจจะไม่ได้ request นะครับตัว Discord นะเดี๋ยวผมลืมพูดข้อจำกัด ของ Midjourney นะครับ Midjourney หรือแม้กระทั่งตัว เอ ไอ สำหรับสร้างภาพหลายๆตัว นะครับเขาจะมีเงื่อนไขคล้ายๆกับตัว ChatGPT คือไม่อนุญาตให้สร้างภาพลามกอนาจารหรือล่อแหลม นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของเขาประมาณนี้ครับ ก็พอเข้ามาเสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกที่จะ connect ผ่านกับ Discord ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้างภาพในนี้ก็ได้นะครับอ่ะนะครับก็พอได้เป็น guideline นะเวลาจะ create ก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือก prompt เลือกอะไร เราสั่ง generate ออกมานะครับผ่านหน้าจอ นะครับจะประมาณนี้โอเคครับ หวังว่าน่าจะพอได้เป็น guideline นะครับ ลองไปเล่นเล่นดูนะครับ ถ้าใคร เล่นแล้วชอบไม่ชอบ หรือมีข้อคอมเมนต์อะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆในกลุ่มก็แชร์กันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็นะผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปถัดไปนะครับ